มาที่ธนาคารกรุงเทพกันดีกว่า จัดไปมีตู้หลายตู้มาก ตู้ไหนเนี่ย ตู้ปรับสมุด ตู้ เอ ที เอ็ม ถอนตังเฉยๆ แล้วก็ตู้นี้มีช่องครับ นี่เลย บัวหลวง ฝากเงินฉับไว ฝากเงินสดเข้าธนาคารไหนก็ได้ ธนาคารอื่นก็เก็บค่าธรรมเนียมดังนั้น ฝากธนาคารเดิมธนาคารเดียวกันนะฮะ ถึงจะ ปลอดภัย เรียกว่าไม่ขาดทุนนะ เอาอย่างนั้นเลยดีกว่า เอาละไปที่ปุ่มไหนฮะ ตอนนี้ ซูมหน่อย enter ระบบสัมผัสได้ไหมเนี่ย ไทยอ่ะ ไทย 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 ไม่ได้นะ ยืนยัน confirm ด้วย ด้วยอะไรอ่ะโปรดระวัง ยืนยัน อ่ะ ยืนยัน ยืนยัน ธนาคารกรุงเทพ แล้วก็ใส่หมายเลขบัญชีนะครับ โอเค ขออนุญาตใส่หมายเลขบัญชีแป๊บหนึ่งก่อนนะครับ ใครมีตังเยอะก็ช่วยบริจาคเข้ามาหมายเลขนี้ด้วยนะฮะ เข้ามาหมายเลขนี้ด้วยคือ สอง หก สอง ห้า ศูนย์ สาม ศูนย์ แปด สาม สี่ ถูกต้องนะครับ รอครับ กำลังรอสักครู่ โอเค ชื่อมาละ รหัสนี้นะฮะ ร่วมบริจาคมาด้วยนะครับ ชื่อผมถูกต้องด้วย ภาษาอังกฤษ โอ้โห ยังไงต่อยืนยัน ปื๊ด มาแล้ว ช่องมาแล้ว ตามกติกาเดิม นี่เลยแบงค์เท่านี้ ฝากได้ไม่เกิน ร้อยฉบับต่อครั้งนะครับ อะไรที่ไม่ให้บ้างนะ ห้ามตามนี้เลย เรียบร้อย ทดสอบกันเลยฮะ แบงค์ใหม่ แบงค์เก่า ในช่อง ด้วยความมืด มาดูกัน กรุณากรุณากรุณารอสักครู่ ผลยืนยันออกมาว่า ไม่ไม่ผ่านนะครับ ไม่ผ่านนะฮะ ไม่ผ่าน
Oh no.
ไม่ผ่าน แสดงว่าไม่ผ่าน แต่ไม่ผ่านหนึ่งฉบับครับ คืนตังมาแล้ว แบงค์ที่ทำตัวเหมือนแบงค์พันน่ะนะฮะ
No, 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 no.
เอาออกแล้วล่ะ แล้วไงต่อ เอาออกมาแล้ว อ๋อ รอแป๊บนึง มันแสดงแล้วฮะ เข้าได้ใบเดียว ร้อยบาท เอาไหมอ่ะ ไม่เอานะ เพิ่ม เพิ่มไหมไม่เพิ่มละ ยกเลิกเลยก็แล้วกัน เอาเป็นว่าเป็นความรู้แค่นี้ ผมยกเลิกไปเลย ก็จะคืนธนบัตรให้นะครับ มา คืนคืนคืน มาแล้วครับ มีไฟส่องให้เราด้วยเว้ย แจ๋ว โอเค เรียบร้อย แค่นี้แหละครับ